สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟังแล้วเก็ทรายการที่จะพาคุณดิ่งลึกเข้าไปในใจตัวเอง และเรียนรู้สิ่งที่เราอยู่กับมันทุกวัน โดยที่หลายครั้งเราไม่ทันรู้ตัว
และวันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อที่ผมว่าไม่มีใครหนีพ้น มันอยู่กับเราทุกวัน ทุกชั่วโมง ทุกนาที นั่นก็คือความอยาก แต่เราจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งของมัน คือความอยากระงับได้ด้วยปัญญา
แค่ได้ยินคำว่าระงับความอยากก็คงมีหลายคนรู้สึกว่า เอ๊ะ ต้องไปนั่งสมาธิเข้าป่าใช่ไหม หรือหมายถึงต้องตัดใจจากโลก ไม่เลยค่ะ วันนี้เราจะชวนคุยแบบเรียวๆ ว่ามนุษย์อย่างเราๆนี่แหละ จะอยู่กับความอยากยังไง โดยไม่ให้มันลากชีวิตเราไปแบบไม่รู้ตัว
เพราะความอยากมันไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่แบบอยากรวย อยากมีชื่อเสียงเท่านั้นนะครับ แต่มันเล็กแสนเล็กไปถึงระดับอยากเลื่อนมือถือ อยากกินอะไรหวานๆ อยากหนีจากความเบื่อหน่าย มันซ่อนอยู่ในทุกอนูของชีวิต
และที่สำคัญความอยากไม่ผิดหรอกค่ะ แต่มันกลายเป็นปัญหาเมื่อเราไม่เห็นมัน แล้วปล่อยให้มันคุมชีวิต
ใช่ครับ เพราะความอยากไม่ได้แค่ผลักเราให้ก้าวไปข้างหน้า แต่มันยังสามารถดึงเรากลับไปติดกับดักเดิมๆ แบบวนซ้ำ
งั้นขอถามแบบตรงๆเลยนะสำหรับคุณความอยากคืออะไร
สำหรับผมนะ ความอยากคือแรงขับดันที่เกิดจากความรู้สึกว่ายังไม่พอ ไม่ว่าผมจะมีอะไรอยู่แล้วก็ตาม มันเป็นเสียงในใจที่บอกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ยังมีสิ่งที่ดีกว่านี้รออยู่
ฉันว่าคุณนิยามได้ตรงใจมากๆ มันเป็นเหมือนภาพลวงตา เราเดินเข้าไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ถอยห่างออกไปเรื่อยๆ เหมือนเราไม่มีวันถึงจุดที่เรียกว่า พอ
แล้วที่ตลกร้ายคือบางทีเราไม่ได้อยากในสิ่งนั้นจริง ๆ ด้วยซ้ำแต่เรากลัวตกขบวน เรากลัวคนอื่นมีแล้วเราไม่มี เรากลัวถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
มันคือความอยากแบบอัตโนมัติที่ไม่ได้ผ่านการคิดเลยใช่ไหม
ใช่เลย เป็นเหมือน reflex มากกว่าจะเป็นการตัดสินใจ มันเกิดขึ้นเร็วมาก จนเราคิดว่ามันคือฉัน ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันอาจเป็นแค่นิสัยทางใจ
ถ้าเรามาดูในเชิงธรรมะ ความอยากนี่แหละที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นรากของทุกข์ เรียกว่าตัณหา มีทั้งอยากได้ อยากเป็น และอยากไม่ให้เป็น
และไม่ใช่แค่ในพุทธศาสนานะครับ ในจิตวิทยาก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ว่ามนุษย์มีแรงผลักดันสองอย่างหลักๆ คือ วิ่งหากับวิ่งหนี วิ่งหาก็คืออยากได้ วิ่งหนีก็คือไม่อยากเจอ
สุดท้ายก็คือยังเป็นความอยากอยู่ดี
แล้วเราจะอยู่กับมันยังไงล่ะ เพราะเราเป็นมนุษย์นี่ครับ จะให้ไม่มีความอยากเลย มันก็เป็นไปไม่ได้
คำตอบที่ฉันคิดว่าสวยที่สุดคือ ไม่ต้องไม่มีความอยาก แต่ให้มีปัญญาดูความอยาก เพราะถ้าเรามีปัญญามันจะกลายเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่นายเรา
พูดง่ายแต่ทำยากนะครับ เพราะตอนที่ความอยากมันมา มันจะมีแรงมาก โดยเฉพาะพวกอยากที่เกี่ยวกับอารมณ์ เช่น อยากให้เขารัก อยากให้เขาอยู่กับเรา อยากให้ตัวเองเก่งกว่านี้
ฉันเลยว่าการฝึกเห็นทัน คือหัวใจของการใช้ปัญญา ถ้าเห็นทัน ความอยากมันจะไม่มีพลังลากเราไปมากเท่าเดิม
แค่เรารู้ว่าตอนนี้กำลังอยากนะ แบบรู้เฉยๆ ไม่ต้องไปต้าน มันก็เริ่มคลายแล้ว
บางทีมันมาในรูปของความคิดที่ฟุ้งเลยนะ เช่น ถ้าฉันได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ ฉันจะมีแรงทำงานมากขึ้น แต่จริงๆ แล้วเราอาจแค่เบื่อเฉยๆ ก็ได้
ความอยากมันฉลาดนะ มันปลอมตัวเก่ง มันอาจมาในรูปความฝัน ความหวัง ความพยายาม แล้วเราก็หลงคิดว่านั่นคือแรงบันดาลใจ ทั้งที่จริง ๆ แล้วเป็นการเสพติดความคาดหวัง
ฟังดูเหมือนว่าเราจะไม่ไว้ใจความอยากเลย แต่ไม่ใช่นะ ความอยากบางอย่างก็เป็นประโยชน์ เช่น อยากพัฒนาตัวเอง อยากมีชีวิตดีขึ้น แต่มันต้องมาจากใจที่รู้เท่าทัน ไม่ใช่ใจที่วิ่งหนีจากความไม่พอใจในปัจจุบัน
ถ้าอยากเพราะไม่ชอบตัวเองตอนนี้นั่นอันตราย แต่ถ้าอยากเพราะรักตัวเองและอยากให้ชีวิตเติบโตอันนั้นโอเค
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอยากนั้นมาจากอะไร
เราต้องฝึกถามครับ ถามตัวเองว่าฉันอยากเพราะอะไร ฉันเชื่ออะไรอยู่ตอนนี้ ถ้าไม่ได้สิ่งนี้ฉันจะเป็นยังไง
หรือแม้จะถามว่าฉันเคยอยากสิ่งนี้มาก่อน แล้วพอได้มาฉันรู้สึกยังไง แล้วเราจะเห็นเลยว่าความสุขจากความอยากมันอยู่ไม่นาน
มันเหมือนคลื่นครับ แรงตอนจะมาถึง แต่พอถึงฝั่งแล้วก็จางหาย
นั่นแหละคือโอกาสของปัญญา ถ้าเราสามารถหยุดสักนิดก่อนจะลงมือทำตอนความอยาก แล้วมองมันให้ชัด เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของมัน
บางครั้งการเว้นช่วงแค่ไม่กี่วินาทีก็ช่วยได้นะครับ เช่น อยากหยิบขนมมากิน ลองหยุดแล้วหายใจลึกๆ ถามว่าฉันหิวจริง ๆ หรือเครียด
การฝึกสตินี่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะสติคือประตูสู่ปัญญา ถ้าไม่มีสติเราจะไม่มีระยะห่างพอที่จะเห็นอะไรเลย
เหมือนถ่ายรูปแบบเบลอๆอยู่ พอมีสติเหมือนเราได้ปรับโฟกัส แล้วปัญญาก็คือการตีความภาพนั้นอย่างเข้าใจ
แล้วอีกจุดหนึ่งที่อยากเสริมก็คือ เวลาความอยากเกิดขึ้นจริงๆ มันมักจะมาพร้อมกับเวทนา ความรู้สึกบางอย่างในกาย เช่น ความปวด ความตึง ความวูบวาบ หรือแม้แต่ความสบายเล็กๆ
ใช่ครับ แล้วเราไม่เคยฝึกดูมันเลย เราแค่รีบตอบสนองทันที เช่น พอรู้สึกไม่สบายก็รีบขยับ พอรู้สึกวูบวาบก็รีบคว้าไว้ แต่ถ้าเราฝึกดูเวทนาเฉยๆ โดยไม่ต้องทำอะไร มันจะค่อยๆ เปลี่ยนไปเอง
ถ้าเราสังเกตเวทนาแบบนั้นได้ ความอยากจะค่อยๆจางไป เพราะมันไม่ถูกกระตุ้นต่อ พอเวทนาแค่ผ่านมา แล้วเรามองมันด้วยใจที่นิ่ง ความอยากก็ไม่โตขึ้น
นี่แหละครับคือทางแห่งปัญญา ไม่ใช่การบังคับตัวเองให้ไม่อยาก แต่คือการเห็นว่าความอยากมันเกิดจากการไม่เข้าใจธรรมชาติของเวทนา
แล้วเมื่อเรารู้เท่าทันเวทนา เราจะไม่หวั่นไหวกับความสุขหรือทุกข์แบบเดิมอีกต่อไป
สุดท้ายแล้วการระงับความอยากไม่ได้หมายถึงการบังคับตัวเองไม่ให้รู้สึก แต่มันคือการเรียนรู้ว่าความอยากไม่ใช่เจ้านายเรา มันแค่มาแล้วก็ไป
และถ้าเรามีปัญญาอยู่กับมัน เราจะรู้ว่าความอยากนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ความหลงไปตามมันโดยไม่รู้ตัว นั่นแหละที่ทำให้ทุกข์
ชีวิตที่เบาขึ้นไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีความอยากเลย แต่เป็นชีวิตที่เรารู้จักความอยาก รู้ทัน และเลือกจะไม่ถูกมันลากไป
วันนี้เราไม่ได้มาให้ทุกคนเลิกอยาก แต่อยากชวนให้เห็นว่าเราเลือกได้ว่าจะอยากแบบมีปัญญา หรืออยากแบบหลงไปเรื่อยๆ
ขอบคุณที่อยู่กับเราจนจบในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าฟังแล้วเก็ท
สวัสดีค่ะ